ช่วงช็อปชิมกินกับซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมนะคะในรายการเที่ยวชิมชิลนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับซุปตาคนหนึ่งนะคะ จะบอกว่าหล่อมาก อยากรู้ว่าเขาเป็นใครและเขาจะทำอะไรในวันนี้ ตามอ้อมไปเลยค่ะ
จะพาเธอไปเที่ยวกัน จะพาไปชิมอาหาร จะพาไปชิลสักวัน เบิกบานหัวใจ อากาศดีๆแบบนี้ เรื่องราวดีๆวันนี้ จะไปด้วยกันสักที คงดีใช่ไหม
ฉันเชื่อว่าความรักมีจริง ฉันเชื่อว่าความสุขมีตัวตน ฉันเชื่อว่าความรักสร้างคน และความรักสร้างเธอ เธอคงไม่ต่างจากฉัน ที่อยากเห็นวันทุกวันสดใส แค่เพียงเธอมีฉันอยู่ข้างกาย แล้วฉันจะเป็นความสุขของเธอ ฉันอยากให้เธอได้พบรัก เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากรู้จักในเธอ ลองอยู่ในใจฉัน แล้วเธอก็จะเจอ กับรักแท้ที่จริงใจ อืม ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อ ฉันไม่ใช่คนเสียงดี แต่ฟังฉันเถอะ เพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดาคนนี้ที่ร้องเพลงนี้ให้เธอ
แหม่ถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงคลื่นลูกใหม่ของทางช่องเจ็ดเลยนะครับสำหรับหนุ่มพอส ศรัณของเราที่มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่องทั้งงานละครงานอีเวนต์ต่างๆอีกมากมายเลยและที่สำคัญครับผมดาราหนุ่มถือเป็นอีกหนึ่งลูกกตัญญูที่เป็นเสาหลักช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอดหลังจากที่เจ้าตัวมีงานและก็มีรายได้ครับวันนี้รายการเที่ยวชิมชิวก็ขอพาไปดูอีกหนึ่งธุรกิจของหนุ่มพอส ศรัณที่งานนี้เจ้าตัวลงขันเปิดร้านอาหารให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยตัวเลขถึงหกหลักด้วยกันทีเดียวละครับสรานบายสรันครับผมก็คือชื่อร้านอาหารที่หนุ่มพอสเขาเป็นเจ้าของอยู่โดยชื่อร้านสรานนั้นแปลว่าอารมณ์ดี <laughs> อาศัยทำเลที่ตั้งนะครับ ก็อยู่ย่านสุขาภิบาล ห้า ใกล้หมู่บ้านที่พักสำหรับอาหารในร้านนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เอามาจากสไตล์เดียวกับที่ร้านอาหารที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ ส่วนอาหารก็เป็นแบบคนต่างจังหวัดละครับ มีรสชาติจัดจ้าน มีรสเผ็ดรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นนะฮะ แม้กระทั่งเครื่องเคียงอะไรต่างๆ นี่โอ้โห ก็บอกเลยว่าขนเอามาจากบ้านที่จันทบุรีเป็นสวนของเจ้าตัวเองนะครับ ขณะที่คอนเซปต์ของร้านก็จะออกแนวคลาสสิกซะหน่อยนึง ส่วนอาหารภายในร้าน ไม่ต้องพูดถึงครับไปชมกันเลย
อื้อหือสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหนุ่มหล่อที่อ้อมพูดถึงนะคะ ก็คือน้องพอสรันนั่นเองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็คุณพี่ใช่ไหมคะ
คุณพ่อฮะเอ
<laughs> คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ
อ่ะยังไงบ้างกับการเปิดร้านร้านนี้ชื่ออะไร
ชื่อสรานฮะสรานบายสลันอ่าไม่ชื่อนิดนึงมันเป็นคำมันแบบเล่นคำนิดนึงอ่า
อ๋อต้องมีชื่อเรานิดนึง ค่ะ อ่าค่ะทำไมถึงเปิดร้านนี้คะพอส
อ่ะ
<laughs>
นี่เลย
เพราะคุณพ่ออยากมีร้านใช่ไหมคะ
ครับคือเราทำร้านอยู่แล้วที่จันทบุรี
ทำร้านอยู่แล้ว
แล้วก็เอ่อพอเราย้ายมาอยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าอยู่บ้านเฉยๆมันก็เหงา
ค่ะ ค่ะ
อืมเหงา
นะครับแล้วก็เออเราก็หาทำเลที่ว่าอยู่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เราทำสิ่งที่เราชอบดีกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะชอบทำอาหาร เราก็เอองั้นอยู่เฉยๆไม่ได้ละ
ค่ะ
ทำอะไรที่มันใกล้ๆบ้านดีกว่า
อืม
ครับไม่ต้องเดินทางไกลๆดีบ้านก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
อืมชอบทำอาหารด้วย
ชอบทำอาหาร
อ๋อคุณพ่อทำเอง
อ่าชอบทำ
ใช่
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่ใครทำอร่อยกว่ากันพอส
ชอบทำ จริงๆแล้วเหมือนกันนะ
แล้วแต่เมนูด้วยปะ
จริงๆแล้วทำรสชาติเหมือนกัน
แต่รสชาติเหมือนกัน
ค่ะ
รสชาติเหมือนกันเลยใช่
ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อพี่คุณพ่อฉันไม่ไม่ทำแต่ว่าจะบอกว่าผู้ชายทำอาหารอร่อย
ส่วนใหญ่ใช่ไหมเออ
ใช่ คุณพ่อแสดงว่าก็ต้องแบบว่าฝีมือแบบเมนูเด็ดของพอสคืออะไรคะที่แบบต้องเรียกร้องให้คุณพ่อทำให้ทานตลอด
เออจะเป็นถ้าเขาชอบรสจัดจะเป็นพวกยำพวกอะไรแบบ
ชอบอาหารรสจัด
อ๋
นี้ครับ
อืมใช่
อกินเผ็ดได้ด้วย
อ้โหกินเผ็ดครับ
โอ้กินเผ็ดมาก
มากใช่ไหมคะเห็นบอกว่ามีร้านอยู่ที่จันทบุรีด้วยตอนนี้ใครดูแลคะคุณพ่อ
อืม
อ่าตอนนี้จะมีหลานๆนะครับแล้วก็มีเอ่อลูกน้องเราเนี่ยซึ่งเขาอยู่กับเรามานาน
ค่ะ ค่ะ
อ่าหกเจ็ดปีแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลร้านให้ได้
อ๋อกลับไปแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างนี้ใช่
อืม
อ่าประมาณนั้นนะครับอาจจะ
ไหมคะ
อืม
เดือนหนึ่งสองครั้ง
ค่ะ
ก็ไปดูไปอะไรบ้าง
ร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะพอส
เดือนนึงเนี่ย
ตั้งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดพฤศ
แกรนด์โอเพนนิ่ง
อ๋อ ยี่สิบเอ็ดเม
ที่ผ่านมา
มีนา
มีนา
แล้วเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็ดีนะฮะดีดีดีคนเยอะครับ
ค่ะ ค่ะเมนูแนะนำที่อยากจะแนะนำถ้าคนเดินเข้ามาร้านนี้แล้วทุกคนจะต้องสั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนใหญ่บ้านแนะนำสิ
อ่าก็จริงๆที่นี่ก็
แนะนำสิ
main main ที่นี่ก็คือสเต็ก
ค่ะ
สเต็กอืม
นะครับแต่สเต็กเนี่ยเราจะมีหลายๆอย่างนะครับจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าที่ว่า เราก็จะมาแปลง
ค่ะ
ในในสเต็กตัวเดียวอาจจะเป็นแบบฝรั่งนะครับเป็น pepper steak
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรืออาจจะมาเป็นแบบไทยซึ่งเป็นยำสเต็ก
ค่ะ
ยำสเต็กอืมใช่
นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นบาร์บีคิวสเต็กมีเราจะทำหลายๆตัวนะครับเป็นจิ้มแจ่ว
ค่ะ ค่ะ
สเต็กจิ้มแจ่วก็มีใช่
ก็มี ค่ะส่วนใหญ่เน้นเป็นอาหารทางไหนคะที่นี่คือหรือว่าหลากหลายมีทุกแบบเลย
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ก็มีทั้งสองอย่างนะมีทั้งอิตาเลียนมีทั้งไทย
อ่า ครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม
คนที่มีงบน้อยอาจจะบอกอุ๊ยอาหารแพงหรือเปล่าเนี่ยแพงไหม
ไม่แพงไม่แพงอาหารถูกมากเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ถูกมากถูกมากอย่างสเต็กเราเท่าไหร่เอง
อืม
อ่าสเต็กเราก็จะมีตั้งแต่ร้อยหกสิบสองร้อย
เห็นปะ
ไม่แพง
นะฮะ
ไม่แพงถูกจริง
เออถูกถูกเพราะว่าตามข้างทางบางทีก็ยังราคานี้เลย
ราคานี้หมดใช
ใช่ค่ะแล้วคุณพ่อแบบคาดหวังไหมคะกับที่จันทบุรีที่จันทบุรีเนี่ยได้ข่าวว่าก็โอเคคนเข้าเยอะพอ
่
เยอะเยอะ
สมควร
เยอะฮะ
ที่นี่ก็คาดหวังไหมคะคุณพ่อว่าแบบคนจะเยอะเท่าที่นู่นไหมหรือยังไง
เอ่อเราคิดว่าทำให้เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่คาดหวังคือเราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น
อืมค่ะ
อืม
เราคิดว่าทำได้แน่นะครับเพราะว่า
ทำได้
เราเราก็คิดว่าเราก็มีอะไรที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ทำได้ เราต้องคิดว่าเราทำได้ คิดว่าใช่มันต้องใช่แน่
ค่ะ
เราเรา
ๆอืม
พอเรา
อ่ะ
วางแผนไว้แล้วว่าเราจะทำยังไงนะครับ
ค่ะแล้วแบบสเต็กอย่างเงี้ยคุณพ่อมีสูตรแบบพิเศษไหมคะที่ไม่เหมือนร้านอื่นอะไรเงี้ยบอก
มีครับ มีมี
บอกหน่อยได้ไหมคะนิดนึงไม่ต้องแบบเต็มเต็มก็ได้ว่าแบบ
อ๋อจริงๆแล้วสเต็กเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการหมัก
ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับ
รู้ไหม
รู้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 
<laughs> ค่ะ
แล้วถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเนื้ออันนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสเต็กหมูเนี่ยถือว่าเป็นสเต็กที่ยากที่สุด
ใช่
นะครับแล้วเราทำเนี่ยซึ่งเอ่อชาวต่างชาติ
ค่ะ
นะจะชอบร้านที่จันทร์เนี่ยจะมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้น
อืมใช่แล้วจะมันไม่เหมือนที่อื่นอ่ะใช่
ทุกคนจะติดใจ
เพราะว่าสเต็กหมูเนี่ยเหมือนหมูเนี่ยจะทำง่ายแต่ทำออกมาให้อร่อยยาก
ใช่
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 อืม
อืม
ยากกว่าเยอะเลยครับยากที่สุดแล้ว
ค่ะ เนื้อคือยังง่ายกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
และที่นี่จะแบบมีแบบแบ่งไหมว่าเป็นเนื้อส่วนไหนอะไรยังไงคะคุณพ่อ
เอ่อจริงๆเราไม่ได้แบ่งส่วนมากเราจะใช้เป็นริบอายทั้งหมด
อ๋อลิปอาย
ครับ
ค่ะอืมแล้วมีเมนูไหนที่พอทำได้ปะคะคุณพ่อ
อืม
เอ่อก็จริงๆเขาก็ทำพวกสเต็กได้อยู่แล้ว
ค่ะทำได้ปะ
นะ
ได้สบาย
แต่ตอนนี้อาจจะ
แม่ว่าแล้วนะฮะ where where is where where ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว มาถึงร้านหนุ่มหล่อทั้งทีนะฮะ สาวอ้อมใจของเราก็เลยใช้ให้หนุ่ม <laughs> ให้ไม่ใช่ใช้หนุ่ม ให้หนุ่มพอสแล้วก็คุณพ่อนี่สำแดงฝีมือให้ได้รู้ได้ประจักษ์กันสักหน่อยนะฮะ กับอาหารสักหนึ่งเมนูดีกว่านะครับ จัดไปเลยครับหนุ่มพอส
Oh yeah!
เอาละครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษกันนะครับ ที่มีชื่อว่า
สเต็กย่างจิ้มแจ่ว
นั่นน่ะเจ้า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  <laughs> นี่
อ่าแต่แต่เมนูเมนูนี้มีที่มา
ครับผม
อ่าเป็นเมนูที่พอชอบ
ถูกต้องฮะ
ง่าย แล้วก็อร่อยด้วย
ถูกต้อง
ถ้ายากกว่านี้ทำไม่ได้
<laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มีอะไรบ้าง อันนี้ไม่ใช่นี่ยำวุ้นเส้นนี่ <laughs> เอาอยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับ เป็นสเต็กนะครับ ซึ่งเราได้หมักเอาไว้แล้วนะครับผม เปิดแก๊สหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
<laughs>
รอ
เห็นไหมง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ยืนรอเฉยๆ เพราะว่าหมูเขาหมักมาแล้วนะฮะ เห็นไหมเมนูง่ายๆแบบนี้สบายๆ โอ้ อันนี้กลิ่นเริ่มออกแล้วนะครับ หอมมากๆ หอมกลิ่นพริกไทยนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นซอสที่เราใส่ลงไปนะครับผม แล้วก็หอมกลิ่นคนทำด้วยนะฮะ
จะพาเธอไปเที่ยวกัน จะพาไปชิมอาหาร จะพาไปชิลสักวัน เบิกบานหัวใจ อากาศดีๆแบบนี้ เรื่องราวดีๆวันนี้ เธอไปด้วยกันสักที คงดีใช่ไหม ที่แห่งนั้นจะไกลเท่าไร สุดขอบฟ้าไม่ว่าหนใด ฉันจะพาเธอออกไป แค่เพียงขอให้เธอผ่อนคลายปล่อยความเหงาและยอมทิ้งไป แล้วไปกับฉัน จะพาไปเที่ยวชิมชิม
เรียบร้อยครับผมก็เสร็จเรียบร้อยเมนูง่ายๆนะครับผม
เห็นไหม ที่ที่ถ้าที่ถ้ากลิ่นออกกล้องได้นะ จะรู้เลยว่าหอมมาก
ถูกต้องครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่านะครับ